ขอดูพลังงานของคุณนะคะ จากอดีต ปัจจุบัน รวมไปถึงแนวโน้มในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ
การที่คุณประสบความสำเร็จแน่นอนแหละ มันต้องแลกมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็พลังงานที่ไพ่สื่อนั้นก็คือถึงว่าพอมาถึงนั้นจุดๆหนึ่งเมื่อคุณตระหนักได้มันก็ไม่สายที่คุณจะ มาซ่อมในสิ่งสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึก สุขภาพร่างกาย หรือแม้แต่การใช้เวลาให้กับสิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตของคุณนั่นก็คือเวลาในการพักผ่อนเวลาในการสุขภาพนะคะ อันนี้มันทำให้คุณเริ่มเข้าใจว่าความสุขมันไม่ได้มาจาก การที่คุณประสบความสำเร็จอยู่อย่างเดียว แต่มันเกิดจากการที่คุณน่ะจัดสมดุลในชีวิตของคุณแหละ ไม่ได้แบบว่ามาให้ความสำคัญกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจอย่างเดียว แต่เรื่องสุขภาพของคุณ เรื่องการพักผ่อนของคุณ รวมไปถึงคนที่คุณจะต้องให้ความสำคัญ คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องเพื่อน หรือบางทีอาจจะรวมไปถึงคนรักของคุณก็เป็นได้นะคะ อืม เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามองดูสุดท้ายแล้วนะคะ ในสิ่งที่ไพ่บอกกับเราก็คือเหมือนแบบบอกประมาณว่า การที่คุณได้อยู่กับความรัก และการที่คุณยอมรับว่าความสุข มันคือ การที่คุณได้รับความสุขจากใจจริงๆเนี่ยแหละ มันคืออะไรที่แบบ หาซื้อไม่ได้ อะไรก็ มีราคาเทียบเท่าไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ และสุดท้ายจริงๆนะคะ อย่าลืมถามตัวเองว่าสิ่งที่ คุณกำลังทำอยู่หรือกำลังไล่ตามอยู่นะคะ มันเป็นสิ่งที่คุ้มกับสิ่งที่คุณสูญเสียไปหรือเปล่านะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย